อู้ยหนักมากเลย กระเป๋าหนักมาก เอามา
อ้าว
อ่ะไปแม่พักผ่อนไปด้วย
เชื่อมอันนี้ให้แม่แน่ไอ้ Wi-Fi
เชื่อม Wi-Fi ให้แม่หน่อย
แม่ก่อน
รหัสมันอะไร
Wi-Fi ก็นามสกุลไงแม่เอานามสกุลตามพาสปอร์ตแม่อะ ไปเอาพาสปอร์ตไป
เอาพาสปอร์ตเจ้าของกับนามสกุลไม่เหมือนกันเหรอ
โบคือ
เอา
นามสกุลภาษาอังกฤษเขียนคือกัน หุย สวัสดีครับทุกคน
ตัวไหนนะให้แอดอันนี้
Wi-Fi อันที่สอง
อันนี้เหรอ
เอาแก้วน้ำให้หน่อย ทุกคน เมื่อกี้ไปกิน เข่ามา คือมาถึงแล้ว แล้วก็คือการมาฮ่องกงเนี่ยเขาลือซากันมากเรื่องตม. ทุกคนเลยอยากหัว เป็นการมาฮ่องกงเป็นการไปต่างประเทศครั้งแรกนอกจากประเทศลาวนะ เป็นการมาประเทศครั้งแรกที่เป็นผู้นำทีมเองผมเป็นผู้นำทีมเอง แล้วผมเก่งภาษาอังกฤษที่สุดด้วยความว่าเก่งนี่ก็คือไม่เก่ง ด้วยความว่าเก่งก็คือบ่ได้เลย ทุกคน งง ลุ้นตอนตอมอมาก ยินดีกับทุกคนด้วยเมื่อวานผมใบ้แบบนี้เห็นไหม เห็นเปล่า เห็นบ่ เมื่อวานนี่ก่อนปิดไลฟ์สด เห็นไหม ก็บ่ตอบ สร้างคนบ่ตอบ สร้าง คนบ่ตอบ อ้าว คือ ไหนไหน มีใครเห็นบ้าง เมื่อคืนนี้มีใครเห็นแน่พี่น้องรายงานตัวมา ให้ไว รายงานตัวมาให้ไวเลย รายงานตัวมาให้ไวเลย อยากเจอคนจริงใจละมีไหมแถวนี้ อยากเจอคนดีๆแถวนี้มีไหมเอ่ย ถ้ามียกมือหน่อย ยกมือ
บอกอยู่
ทุกคน
บอกจะบอยขอผ้าห่มเอาเด้อ ให้บอยบอกพี่อู๋ช่วยหน่อยสิผ้าห่มขอยัง
ขอยัง
เนี่ย
ตอนนี้ปัญหาคือขอผ้าห่มไม่เป็นทุกคน คือปัญหาคือขอผ้าห่มไม่เป็น เมื่อคืนนี้มีใครเห็นแน่พี่น้อง ผ้าห่มแล้วก็ผ้าขนหนูด้วยนะ
โทรถามโทรดีกว่า ฝึกโทรดีไหม
คุณโทรให้เขาเลยก็ได้นะ
ฝึกโทรดี
ทุกคน ผมอยากจะบอกว่า มันเลิศ
น่ารักตมอใช่ไหม
มันเลิศจะให้เล่าเรื่องอะไรดีจะให้เล่าเรื่องอะไรก่อน
ที่นี่ตมเขาน่ารักนะ
ว่าเรื่องสัญลักษณ์ก่อนไหม เฮ้ยทุกคน
คุณโทรศัพท์ผม
ผมอะมาถึงประเทศฮ่องกงออกจากตม.มาขึ้นรถไฟใช่ไหม มาขึ้นรถไฟ ทุกคนเชื่อไหมว่าผมถ่ายรูปกับแม่แล้วไปโพสต์ลง Facebook ส่วนตัวผมอะนะ แล้วคนเห็นเลขแล้วเอาไปซื้อ เลขทุกคน มัน207เนาะ F207 เนี่ยผมคอยใช้เบิ้งปสิบอกคอยคิดตัว
อ๋อ7อะไร702
ไม่ ไอ้นั่น เดี๋ยวหาก่อน แล้วพากันถือเลข3โตว่าสันอาจารย์ขอบคุณอาจารย์มากเลยที่โพสต์รูปถ่ายกับแม่ แม่ถือเลข3โตตรงว่าสั้น แม่ถือเลข3โตตรง นี่ เห็นป่ะ เดี๋ยว ผมมาโพสต์กลับด้านนะ
โทรศัพท์ผมอ๋อ
ผมมาโพสต์แบบกล้องหน้านะผมไม่ได้กลับด้านเพิ่นก็เอาไป บุ้ยคักก็อย่างนี้ ใส่ละ ทำไมมันไม่มีแอปรูปภาพอะ เอ้าถ่ายรูปแล้วมันไปอยู่ไหนเนี่ย นี่ไง นี่ทุกคนเบิง เดี๋ยวก่อนจะไปเรื่องสิ่งอื่นใดนะผมขอเมาก่อน นี่
อันนี้ห้องอะไรวะ
ผมกับยายสะท้ออ๋อ ห้องวันนี้
จะเข้ารหัส
ผมอยู่ที่นี่
9
923
ใช่นะ
ตอนนี้พักที่ฮ่องกงพักที่โรงแรมเดียวนะครับจนกลับเลยพักทั้งหมด3 คืนทุกคน นี่ เพิ่นกับพากันไปซื้อเลขพี่น้องเพิ่นกับพากันไปซื้อเลขว่าสั่น พากันถือเลขอาจารย์มันตรงกันกับที่อาจารย์ใบให้เมื่อคืน ก่อนปิดไลฟ์สดเพิ่นว่า ก่อนปิดไลฟ์สดได้หมดเลย3 ตัว 2 ตัวได้หมดเลยค่ะอาจารย์เลิศมาก ทุกคน กังหันอันนี้นี่เหรอ 2,000 กว่าบาทเลยเหรอ คอยว่าคอย หาได้ถือก็นั่น แต่เขาว่ากังหันอันเนี้ย เลิศ คนที่31กับ2อาจารย์ปิ้นไปด้วยใช่ไหมครับ31ตั้งแต่วันที่1วันที่1ย้อนลงไปปิ้นหมดแต่ว่า วันที่2วันนี้ไม่ได้ปิ้น เรียกห้องไปหรือยังคะอาจารย์เผลอหลับยังครับ อากาศบ้านเขาร้อนไหมดีกว่าบ้านเราเยอะ พี่น้องเลขห้องที่ได้ไปนอน ผมพักอยู่โรงแรมไฮเอทเซนทริกอย่างวะวิกตอเรียอย่างสักอย่างล่ะ เปิดดวงให้แม่ ได้ครับ แอดมินกำลังทยอยอ่านไลน์อยู่ บอกแอดมินก่อน ช่วยกันอ่านไลน์ แล้ว ช่วยกันลงออเดอร์ให้เสร็จนะคืนนี้ เพราะว่าจะต้องใช้รายชื่ออย่าลืมส่งรายชื่อของคนที่เปิดดวงเพิ่มให้ด้วยนะ ในเมล เปิดดวงตอนนี้เริ่ม รีบก็พิมพ์คำว่าดวงแล้วเพจผมจะ ตอบกลับนะครับแล้วก็รีบโอนภายในคืนนี้นะหลังจากคืนนี้ผมขออนุญาตปิดแล้วจริงๆปิดแบบว่าไม่รับแล้ว เพราะว่าผมไปทำพิธีพรุ่งนี้
มันไม่ทันกัน
มันจะไม่ทัน
เพราะว่าไอใบนี้ก็จะได้ส่งไป
ของถูกก็มีนะคะอาจารย์แต่นานวันเข้ามันจะดำรอดูก่อนว่ามันถูกแค่ไหน